Forsaken กันด้วยนะ น่าแต่ตั้งแต่นะปกคลิปว่าจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ถึงแม้จะทำคลิปออกช้ากว่าคนอื่นตั้ง3 วัน แต่ทำไมล่ะ จะทำล่ะ แต่ตั้งแต่นะปกคลิปนะว่าเป็นคืออะไร แต่ทว่ามารีวิวไอ้ Noli นี่นะ โอเคไปดูกันเลย ตอนนี้เราจะเป็นไอ้ Noli แหละหน้าตามันเป็นแบบนี้ มีหน้ากากครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งมันหัวโล้น แต่เทียบมันแหละ ความสามารถจะมี passive ไม่มากหรอก แต่ความสามารถหลักๆของมันก็คือ เสกภาพเราให้คนอื่น skill ที่หนึ่งคนอื่นจะรู้อยู่แล้วมันคืออะไร ตีปกติ ท่าตีของ Noli จะเป็นแบบนี้ เหมือนควายที่มันเดินอยู่ใช่ไหม ก็คงใช่แหละ เนี่ยมันควายจริง ไม่ได้ควาย แป๊บนึงคุณดู แหละ ถ้าเดินของ Noli มันจะมีไอ้คลื่นดำๆนี่เลย เหมือนกับของจอห์นโดเลย แค่มันไม่ทำแบบนี้ skill ที่สอง มันคือ skill ที่คนดูน่าจะชอบและเคยฟังมันมาด้วย อะไรเนี่ย อยู่นี่ โอ้ย ทำไมใจโคตรไกล เลย ที่คนดูความสามารถของไอ้นี่ก็คือ skill พุ่งที่จะมีเกจชาร์จด้วย แต่ตามจริงก็อยากมีผู้ช่วยนะ แค่ไม่มี ความสามารถของไอ้มันก็สามารถชาร์จพลังและบินที่พุ่งได้ สามารถกด skill ทีเพื่อหยุด แล้วเมื่อชนฝั่ง survival เมื่อไหร่มันก็สามารถกดได้อีกที เมื่อกดอีกทีปุ๊บมันจะคือจับ ฝั่ง survival ฟาดกับพื้น โอเคไปดู skill ที่สองเลย ที่สองกัน skill ที่สองของ Noli ก็คือ ขว้างดาว วี เวลาโคตรไกล เมื่อขว้างกับพื้นก็จะระเบิดบุ้ม ขว้างกับกระเพงเดียว นี่ครับมันโดนอะไรปุ๊บมันก็ระเบิดเลย แล้วสามารถขว้างหนึ่งทีแล้วกดอีกทีเพื่อระเบิดอัตโนมัติ แบบนี้ ก็กดระเบิดเลย skill สุดท้ายง่ายๆ คือ warp สกิลความสามารถของวะเมื่อวาร์ปปุ๊บ มันจะให้เห็นฝั่งผู้เล่นทั้งหมดของในเกมแบบ ในเกมทั้งหมดเลย ยิ่งอยู่ไกลจากไอ้ Noli มันวาร์ปไปตรงไหน มันก็ยิ่งติดสถานะภาพหลอนแรงขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวไม่ให้ดู ก็ใช้มันจะชูภาพแบบนี้แล้วก็ไอ้ Noli มันจะกุมดาบแบบนี้ แล้วก็กดที่รูปหน้าเฮียเฮียแบบนี้ ปุ๊บไปเลยอุ้ย จะไปดูแป๊บ เมื่อกี้คุณดูอาจจะเห็นไอ้ภาพแปลกๆนั่นใช่ไหม ใช่มันความสามารถ passive ของไอ้ Noli นอกจากไอ้ความสามารถ ไอ้ทำให้ติดธาตุหลอนแล้วก็ มันจะสร้างเองเครื่องปั่นไฟปลอม 2-3 เครื่องต่อหนึ่งรอบ แล้วตัว Noli มันก็ราคา 1,100 บาทเลย มาอัปเดตมาวันที่ 12แต่วันนี้มันวันที่ 13แล้ว ไม่ใช่ดิวันนี้วันที่ 15แล้ว โอเคไปรีวิวในเกมจริงกันเลยดีกว่าเราจะเกมแบบนี้ มาโคตรนานยังไม่ได้ปิดมาปิดตอนนี้ โอเคมา ใครเห็นตรงนั้นใช่ไหม เฮ้ย จริงเหรอ โอ้ ได้เลยที่เรา ตาย อืม เฮ้ย เอาแมลง จบ ชัก หนึ่ง สอง บอสครับ ต้องมา โดน เลย เลย คุณดูเพื่อสงสัยว่าทำไมกินปิดไอ้ ต้องไป หมดกำลังไป เบียด วัดตาย เจอยังก็ปลอม ลอง ว่างแบบ กี่ได้ ไม่นี่จะไปไหน จะไปจะไปดู ไปไหนวะเนี่ย โอ้ย เจอยังก็มอม หมดเวลาก่อน เล่นไม่เป็นรีวิวไอ้ Noli โคตรไว กับไอ้ลูซิก้าที่มันอยู่ๆก็ติดบั๊กอยู่นอกแบบไอ้เนี่ยแต่จริงก็เกือบถ่ายไว้ได้เลยแค่ลืม ไอ้ลูซิก้าคนเนี้ย ติดบั๊กอยู่ที่แบบตรงเนี้ย แล้วก็พิมพ์คำหยาบได้ซะเยอะเลย โอเคจบแค่นี้แหละ